เพราะฉะนั้นเวลาที่ปัญญาเกิดปัญญาสามารถที่จะระลึกลักษณะของโลภะเมื่อเห็นสี หรือว่าโทสะเมื่อเห็นสีก็ได้เพราะอะไร เพราะเป็นสิ่งที่มีจริง สิ่งที่มีจริงเนี่ยค่ะพระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้ไม่ใช่ไปนั่งคิดคำนวณมา9 ปีหรืออะไรแล้วก็มาบอกว่าไม่ใช่ตัวตนแต่จากการที่บำเพ็ญพระบารมีมาทำให้สามารถที่จะมีโพธิปักขิยธรรม รู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏตามความเป็นจริง เมื่อตรัสรู้อย่างไรก็ทรงแสดงอย่างนั้น ไม่ใช่อย่างผู้ที่ไม่ตรัสรู้ นี่เป็นความต่างกันของความหมายของคำว่าตรัสรู้กับคิดเอา ถ้าเป็นศาสดาอื่นจะสอนเรื่องอะไรก็ตามแต่ก็คิดเอาหมดคิดว่าเป็นอย่างนั้นคิดว่าเป็นอย่างนี้แต่ผู้ที่ตรัสรู้ไม่ใช่คิดแล้วสอนแต่ว่าเมื่อตรัสรู้คือประจักษ์ลักษณะนั้นตามความเป็นจริงอย่างนั้นจึงได้สอนอย่างนั้น ขณะนั้นรู้ลักษณะของปัญญาหรือเปล่าหรือว่าเป็นตัวเราที่คิดว่าเรามีปัญญา
ปัญญาเกิดจากปัจจัยเพราะฉะนั้นปัญญาก็ทำหน้าที่
ทุกอย่างทุกอย่างเกิดจากปัจจัยไม่มีอะไรเลยซึ่งไม่ได้เกิดจากปัจจัยเจ้าค่ะสังขารธรรมะธรรมะซึ่งมีการปรุงแต่งเกิดขึ้น มีปัจจัยจึงได้เกิดขึ้นทุกอย่าง
โดยปกติธรรมดาแล้วคนทั่วไปเนี่ยอาจจะเข้าใจว่า เรามีปัญญาแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าปัญญาเกิดจากปัจจัยจริงๆ
ปัญญาอะไรที่คนทั่วไปรู้เจ้าค่ะ
ปัญญาคิดว่าฉันรู้
รู้อะไร
รู้ว่า นี่คือเรา นั่นคือเขา
นั่นไม่ใช่ปัญญาเลยเจ้าค่ะนั่นไม่ใช่ปัญญาเจตสิก
เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญญาที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้จึงแตกต่างกับปัญญาของคนทั่วไป
ปัญญาเจตสิกไม่ใช่รู้ว่านั่นคือเรานั่นคือเขา
นี่กำลังพูดความแตกต่างของปัญญาของ
นี่ไม่ใช่ปัญญาเจ้าค่ะ รู้ว่านั่นเป็นเรา นี่เป็นเขาไม่ใช่ปัญญา
นี่
เพราะเหตุว่าไม่ใช่เราไม่เที่ยงแต่สภาพธรรมะนามธรรมใดที่สติกำลังระลึกอบรมจนกระทั่งปัญญาสามารถที่จะประจักษ์การไม่เที่ยงคือการเกิดขึ้นและดับไปของสภาพธรรมะนั้นซึ่งกำลังเกิดดับจริงๆนั่นคือปัญญา เพราะฉะนั้นปัญญาขั้นฟังนะคะสุตามยปัญญา จินตามยปัญญาภาวนามยปัญญาไม่อย่างนั้นในพระพุทธศาสนาก็ไม่มีภาวนามยปัญญา มีแต่ปัญญาขั้นฟังปัญญาขั้นคิด ฉะนั้นการฟังต้องละเอียดค่ะและต้องสอดคล้องกันแม้แต่คำว่าปฏิบัติในภาษาไทยนะคะ แปลว่าทำใช่ไหมคะปฏิบัติ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ศึกษาก็อยากจะทำเพราะปฏิบัติได้ยินคำว่าปฏิบัติก็จะทำแต่ปฏิปัตติเนี่ยค่ะปฏิหมายความว่าถึง ปฏิหมายความถึงเฉพาะเพราะฉะนั้นถึงเฉพาะโดยสติเนี่ยนะคะเป็นสภาพธรรมะที่ระลึกตรงเฉพาะลักษณะของสภาพธรรมะทีละลักษณะ ที่ปรากฏเช่นทางตาเนี่ยค่ะไม่เคยรู้นะคะว่ามีจิต สภาพรู้หรือธาตุรู้ที่กำลังเห็น ไม่เคยค่ะฟังอย่างนี้ก็ค่อยๆจะเข้าใจขึ้นมาทีละน้อยนะคะแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะละความเป็นเราที่เห็นและก็รู้ว่าธาตุรู้สภาพรู้เนี่ยเกิดขึ้นเห็นแล้วก็ธาตุรู้สภาพรู้อีกชนิดหนึ่งก็เกิดขึ้นได้ยิน คนละขณะคนละชนิด เพราะว่าธาตุชนิดหนึ่งต้องอาศัยจักขุปสาทะกับสิ่งที่ปรากฏทางตากระทบกัน ธาตุอีกชนิดหนึ่งต้องอาศัยโสตประสาทะกับเสียงธาตุได้ยินจึงเกิด เพราะฉะนั้นมีธาตุทั้งหมดเลยนะคะเป็นธาตุทั้งหมดเป็นธรรมะทั้งหมดไม่ใช่เรา ฟังและพิจารณาแล้วค่อยๆเข้าใจและรู้ว่านี่เป็นปัญญาขั้นฟัง แต่ว่าจะต้องถึงการประจักษ์แจ้งได้จึงจะถึงความเป็นอริยะบุคคล มิฉะนั้นแล้วไม่มีทางเลยค่ะเพราะเหตุว่าสภาพธรรมะมีแต่คิดเอาคิดเอาคิดเอาโดยสติไม่ได้ระลึกลักษณะของสภาพธรรมะและจะกล่าวว่าประจักษ์ลักษณะสภาพธรรมะไม่เที่ยงเนี่ยไม่ได้เพียงแต่สามารถฟังและเข้าใจในความไม่เที่ยงของสภาพธรรมะแต่ไม่ใช่การประจักษ์ลักษณะที่ไม่เที่ยง เพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนามีสามขั้นนะคะปริยัติศาสนา ปฏิปัตติศาสนา ปฏิเวทศาสนา ทั้งสามขั้นนี่ไม่ใช่ขั้นเดียวกัน ปริยัติศาสนาคือขณะที่กำลังฟังเรื่องราวของสภาพธรรมะแล้วก็เข้าใจนะคะ ขณะที่กำลังฟังเนี่ยค่ะใครฟัง เราฟังใช่ไหมคะแต่ถ้าฟังจนกระทั่งเข้าใจว่าไม่ใช่เราที่ฟัง เป็นธาตุนะคะซึ่งเป็นจิตและเจตสิกก็เริ่มจะสนใจว่าลักษณะของจิตเนี่ยต่างกับเจตสิกยังไง คือธรรมะจริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าใจโดยพระธรรมที่ทรงแสดงความต่างนะคะ เช่นแม้ว่าจิตเจตสิกเนี่ยไม่ใช่รูปธรรมเป็นนามธรรม แต่จิตต่างกับเจตสิกเพราะเหตุว่าจิตเป็นสภาพธรรมะที่เป็นใหญ่เป็นประธานในการเห็นแจ้งลักษณะของสิ่งที่ปรากฏ ขณะนี้อะไรปรากฏให้ทราบว่าเพราะจิตกำลังรู้สิ่งนั้น นี่คือลักษณะของจิต ซึ่งเป็นสภาพที่เห็นแจ้งนะคะเห็นเท่านั้น ถ้าเป็นขณะที่ได้ยินเสียงปรากฏจิตก็เป็นสภาพที่รู้แจ้งในลักษณะของเสียง เพราะเสียงเนี่ยค่ะต่างกัน เสียงเมื่อกี้นี้เสียงไอใช่ไหมคะก็ต่างกับเสียงปกติ เสียงฟ้าร้อง เสียงพัดลมเสียงอะไรก็แล้วแต่แต่ละเสียงนะคะที่ตลอดชีวิตเราทราบว่ามีเสียงอะไรบ้างเพราะขณะนั้นนะคะจิตเป็นนามธาตุที่เกิดแล้วรู้สิ่งนั้นแล้วก็ดับ เพราะฉะนั้นตลอดชีวิตของเราก็คือจิตเกิดดับเกิดดับรู้อารมณ์ทางตาทางหูทางจมูกทีละอย่างนะคะทางลิ้นทางกายทางใจสลับกับจิตที่ไม่รู้อะไรเลยซึ่งเป็นภวังคจิต เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าไม่มี เสียงไม่ได้ปรากฏ แล้วมีคือเสียงปรากฏ และเสียงดับก็หามีไม่ นี่คือชีวิตตามความเป็นจริงที่จะศึกษาจนกระทั่งเข้าใจขั้นปริยัตินะคะว่าเป็นธรรมะนี่คือขั้นปริยัติแต่เมื่อฟังแล้วมีความเข้าใจที่มั่นคง มีสัญญาความจำด้วยความเข้าใจ เพราะว่าแม้แต่ความจำเนี่ยนะคะจำโดยไม่เข้าใจก็มีใช่ไหมคะ เช่นจำว่าเป็นโต๊ะจำว่าเป็นเก้าอี้เนี่ยไม่ใช่จำด้วยความเข้าใจเลย แต่ขณะใดที่จำเกิดพร้อมกับสัญญา ก็เป็นสัญญาความจำในความรู้ที่ถูกต้องมั่นคงว่าขณะนี้เป็นสภาพธรรมะ ถ้าเข้าใจอย่างนี้จริงๆนะคะก็จะมีการระลึกซึ่งไม่ใช่เราค่ะแต่ขณะนั้นจะเกิดการระลึกได้ว่าสภาพที่เห็นเนี่ย เป็นขณะนี้เองซึ่งไม่มีรูปร่าง แต่เป็นธาตุที่สามารถเห็น และขณะที่ได้ยินก็เป็นสภาพธรรมะที่มีจริงเป็นนามธาตุซึ่งไม่มีรูปร่างแต่สามารถได้ยิน เพราะฉะนั้นความเป็นเราจากขั้นปริยัติเนี่ยนะคะก็ค่อยๆจางแต่ไม่สามารถที่จะดับกิเลสได้เพียงขั้นคิด จะต้องเพราะสติปัฏฐานมีหน้าที่ระลึกนะคะพร้อมกับมรรคมีองค์อื่นซึ่งเป็นสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวายามะสัมมาสมาธิเกิดแล้วก็อบรมไปค่อยๆระลึกไปค่อยๆเข้าใจไปทรงอุปมาไว้ว่าเหมือนน้ำทีละหยด เต็มตุ่มเต็มโอ่งเต็มภาชนะได้ฉันใด การที่สติเกิดนะคะระลึกลักษณะของสภาพธรรมะซึ่งตอนแรกเนี่ยค่ะก็จะไม่มีความเข้าใจที่ชัดเจน เพียงรู้ว่าขณะนั้นสติเกิดจึงระลึกระลึกคือมีสภาพธรรมะปรากฏและสติใส่ใจในลักษณะนั้น เพราะความจริงตั้งแต่เช้ามาจนกระทั่งถึงเดี๋ยวนี้นะคะ แข็งปรากฏไหมคะ ตั้งแต่เช้าเนี่ยค่ะมีแข็งปรากฏบ้างไหมหรือไม่มีเลย มีแต่ไม่เคยระลึกตรงแข็ง เพราะว่าแข็งก็เป็นแก้วน้ำเป็นโต๊ะเป็นช้อนเป็นส้อมเป็นทุกอย่าง คิดนึกตามลักษณะที่แข็ง แต่สติปัฏฐานเนี่ยเพราะฟังรู้ว่าขณะที่คิดเนี่ย คิดเรื่องของสิ่งที่ปรากฏ เพราะฉะนั้นจึงต้องมีสิ่งที่ปรากฏทางตา